เอาละครับผมสวัสดีเลยนะคุณคุณกำลังรับชม PlamAangCH แล้ววันนี้เราไม่ได้เกม Pocket Ants นะ คลิปที่แล้วเราลองลงมดคันไฟ เอ้ยไม่ใช่ไหมคลิปที่แล้วเราลงรังผึ้งครั้งแรกของปีนี้ไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาลงมดคันไฟครั้งแรกของปีนี้เหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้ลงนานแล้ว แต่มดคันไฟเนี่ยมีทำคลิปลงบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าผึ้งน่ะไม่ได้ลงเลยแต่คราวนี้เราจะมาลงมดคันไฟนะครับมา ก็การที่จะลงมดคันไฟได้น่ะ ก็จะต้องมีทรัพยากรนี้มีเหรียญสามอันอ่าเมล็ดห้าร้อยแล้วก็ใบไม้ห้าร้อย ลงมดคันไฟเนี่ย อ่าหลักๆเลยคือ เลเวลราชินีเราต้องสูงๆนะฮะของผมเนี่ยเลเวลตันแล้วแล้วก็ต้องมีมดสักอ่าเจ็ดสิบตัวหรือหกสิบตัวขึ้นไป หกสิบตัวขึ้นไปเพราะว่า ยังไงอะ ยิ่งมดเยอะมันจะยิ่ง โจมตีได้แรงขึ้นนะฮะเออต้องมีมดสักหกสิบตัวขึ้นไปก็อัพมาถึงเลเวลห้าป่ะ เอ้ยเลเวลเลเวลสามก็หกสิบตัวแล้วถ้าเลเวลสี่จะหกสิบห้าเลเวลต่อไปจะเจ็ดสิบ ที่จริงหกสิบตัวก็ผ่านแล้วผมผ่านตั้งแต่หกสิบตัวแต่ สำคัญเลยคือ เลเวลราชินีต้องสูงสุดเพราะถ้าเลเวลราชินีเราสูงสุดเนี่ยมดงานเราจะเก่งขึ้น มดงานเราต้องเก่งมดงานเราต้องโจมตีแรงแล้วก็ ป้องกันเยอะมันจะทำให้ ไปสู้กับพวกมดคันไฟแล้วก็แมลงในนั้นอ่ะได้ง่ายขึ้นแล้วก็ status อันนี้ผมอัพไว้ไม่ใช่ walker นี่นี่นี่ อันนี้บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าให้มดงานเนี่ย โจมตีแรงขึ้นป่ะอันเนี้ยโจมตีมดงานแรงเอ้ยมดทหารของเราเอ้ยอันนี้ speed ดิโอ้ผมก็ลืม speed speed ก็สำคัญ เพราะว่าเวลา เรา stun มันแล้วเนี่ยเราก็ให้มันวิ่งไปกัดเนี่ย ถ้ามันยิ่งวิ่งเร็วอ่ะมันจะยิ่งทำ damage ได้เยอะเออ อย่างต่อไปที่สำคัญเลยก็คือดอกไม้ stun ครับผม ดอกไม้ stun ให้เป็นสี่สิบห้าวิ หรือสี่สิบวิก็ได้สี่สิบถึงสี่สิบห้าวิก็กำลังดีกำลังดีเลยนะถ้าอัพต่อไปมันก็เพิ่มแค่วิเดียวมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ผมก็เลยไม่อัพแล้วส่วนดอกไม้พรางตัวเนี่ยสักสิบวิก็ได้ไม่ต้องยี่สิบวิเท่าผม ยี่สิบวิมันจะค่อนข้าง control ยากนิดนึง นะเพราะว่ามันจะมีบางบางจังหวะที่เราต้องเอาตัวเราเองเนี่ยไปล่อ ให้แมลงมันโจมตีมด player เรา แต่ว่าถ้ามันยี่สิบวิมันจะพรางตัวนานไปมันจะบางทีมันอาจจะเสียโอกาสได้เออแต่ว่าผมชินกับการใช้ยี่สิบวิลงแล้ว อืมก็ประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวลองลงดูเลยกันไป ด่านหนึ่งด่านสองไม่มีอะไรมากครับผมก็วิ่งไปเลยให้มดมันกัดกัน เดี๋ยวนะผมขอตั้งคีย์ลัดก่อน ผมขอตั้งคีย์ลัดก่อน โจมตีเป็นตัว E ถ้าไม่ตั้งคีย์ลัดเนี่ย จะเล่นยาก เอ้ยตั้งไงวะเนี่ยลืมแล้ว อ่ะโอเคตั้งไว้แล้วนี่ E คือโจมตี W คือยกเลิกมดเหรอ โอเค ไปลุยต่อฮะ ด่านสองก็ไม่มีอะไรมากก็มีมดเยอะๆเหมือนกันก็ให้มันกัดกัน เนี่ย อ่าเราไม่ต้องกลัว player ตายนะ ในการลงมดคันไฟไม่ต้องกลัว player ตายเพราะว่า player ตายก็เกิดใหม่ไม่ไม่ over สิ่งที่ต้องกลัวคือมดมดห้ามตายเยอะ ห้ามมดตายเยอะโอ้ โอ้โห พลาดอะ แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่นะพลาดนะแต่ได้อยู่ บางจังหวะเราต้องใช้การพลางตัวนะ สตันมัน นี่ เนี่ยเห็นไหมพรางตัวผมเยอะมาก ยี่สิบวิมันยังไม่ให้อันนี้เลยอะ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันโจมตีไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เราก็เลยไม่ซีเรียสนะด่านต่อไปจะเป็นแมงป่องปะ เอ้ยไม่ใช่แมงป่องดิตั๊กแตน ตั๊กแตน สามตัวเราสตันมันสตันโดนสองตัวก็พอแล้ว เหลือมดหนึ่งตัวอ่ะเนี่ยเราให้มันให้มันโจมตีเราเลยนะ เราไม่ต้องกลัวเราตายนะ เฮ้ยแต่มันทำไมไม่โจมตีเราวะ เรายอมตายหนึ่งทีดีกว่า ถ้าเราตายหนึ่งทีอ่ะ เราสามารถฆ่าแมลงได้หนึ่งตัว แต่ถ้าเราให้มันตีมดเราอ่ะมดเราจะเสียไปหนึ่งตัวเออ ผมก็จะเดี๋ยวนะ <laughs> ผมอธิบายไม่ค่อยถูกอ่ะสตันไปก่อน หลบมุมก่อนหลบมุมก่อนโดนสตันไปกี่ตัว นี่นี่นี่ผมจะใช้สูตรนี้ ให้มันโจมตีเรา เห็นไหมเราตายแต่มดเราไม่ตายแบบนี้จะดีกว่า นี่ให้มันโจมตีเราเลยฮะ อุ้ยตาย จะผ่านไหมเนี่ยทำไมพลาดบ่อยจังอะ ต่อไปแมงป่อง เฮ้ยไม่ใช่แมงป่องนี่ อุ้ย โอ้โดนตัวเดียว โอ้ โอ้โดนตัวเดียวพลาดมากเลยนะ ที่จริงอ่ะเราต้องสตันได้สักสองตัว โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย สองตัวโอเคเอ้ยโดนสามสบายแล้วโดนสาม เฮ้ยเร็วๆดิ มาล่อครับมาล่อครับ เฮ้ยอันนี้จะหมดพวกนี้จะหมดก่อนเร็วๆรีบเกิด อ่ะทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่โอเค มดต้องเหลือประมาณนี้แหละสี่สิบ ที่จริงอ่ะเยอะสุดสี่สิบแปดตัวเท่าที่ผมเคยพามดไปด่านสุดท้ายได้ ไอ้แมงป่องนี้ไม่เท่าไหร่โอ้ยมันไม่โดนสตันว่ะ เหลือสี่สิบสี่เลยโอ้โหน่าจะเหลือสี่สิบสามด้วยนั่นไง พลาดอ่ะ ให้มันตีไปเลย อือหือสี่สิบสอง มันจะไปหนักตรงด่านบอมเบอร์เดียนนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นแมงป่องอยู่ สตันให้โดนสักสองสามตัวได้ไหม เออสามตัวอย่างนี้แหละ แจม โอ้โห เฮ้ยทำไมมึงไม่ เหลือสามสิบเก้าตัวแล้ว มันต้องสี่สิบห้าตัว ถ้าผมแบบชัวร์ๆนะชัวร์ๆว่ามันผ่านนะ ต้องสี่สิบห้าตัวเอ้ยแล้วผมลืมกด buff ลืมกด buff กดตอนนี้ได้ไหม buff อ่า move speed อันนี้อะไร move speed move speed move speed อ่า attack ไม่ใช่ไม่ใช่ กด buff ตอนนี้ได้ไหมน่าจะกดได้มันกด shift ได้ only battle only battle ไม่เอาไม่เอา only battle เอา move speed อ่ะ move speed ก็ได้วะอะ move speed มดทหารไหม เออ soldier มีเพิ่ม attack ไหม ไม่มีว่ะ move speed แล้วก็อันนี้อะไรอะ soldier only battle ไม่มีแล้วไม่มีแล้วโอเค เอาแค่นี้แหละไปลุยต่อ ดัน ต่อไปเนี่ยไม่ยากครับผมไม่ยากเลย เพราะว่ามันไม่โจมตี แมลงไม่โจมตีเรา เราก็เราก็ตีมันเลยฮะ ตีฟรีๆสตันแล้วก็ตีฟรีๆไป ด่านต่อไปก็เหมือนกันแต่แค่จะมีแค่จะมีด้วงสามตัวแค่นั้นเอง มันจะไปหนักตรงบอมเบอร์เดียนเพราะว่ามันถึกมากบอมเบอร์เดียนมันจะถึกมากครับ แล้วเราจะฆ่ามันยากมากถ้าฆ่ามันไม่ตายตอน stun ยังมีเวลาอยู่อ่ะ คือจบเลยนะจบไม่มีทางชนะได้ เออ ด่านนี้ก็เนี่ยง่ายๆฮะไม่มีอะไรมาก มดอย่าตายเพิ่มนะมด โอเคมดยังรอดอยู่ อันนี้ให้สลับตีเอานะ ให้สลับตีเอานะ เดี๋ยวตัวเดียวค่อยสตัน ให้มันเหลือตัวเดียวค่อยสตันตี มันจะได้ไม่เสียเวลา มันจะเร็วไง ถ้าเราสลับตีไปแบบนี้มันจะเร็วกว่า เพราะถ้าเราสตันปุ๊บเนี่ย เราจะตีได้แค่สองตัวนึกออกไหมพอเหลือตัวเดียวอ่ะ เราจะต้องตีมันแล้วก็ล่อออกมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสลับแบบเนี้ย มันจะ มันจะไม่เสียเวลา เออ มันจะเร็วกว่า อันนี้เป็นทริค อันนี้เป็นทริค ตาย ปรับเนี่ย เหลือตัวเดียวเราก็มาสตันมันซะ แล้วก็ฆ่ามันฮะ ง่ายๆ อีกสองด่านสุดท้ายนี่แหละคือด่านตัดสินว่าเราจะสามารถผ่านได้ไหม มันจะมีบอมเบอร์เดียนอยู่สองตัว เราเข้าไปเราต้องรีบ stun มันให้โดน ถ้า stun พลาดนี่คือคือพลาดเลยนะ stun พลาดก็คือพลาดเลย ปึ๊บ เออ มันต้องโดนสองตัวแบบนี้ครับผม แต่มันจะมีบางจังหวะที่มันยืนแยกกันแล้วมัน stun ไม่โดนอ่ะ คือโผล่มาปุ๊บเราต้องรีบวิ่งเข้ามาให้บอมเบอร์เดียน มันไม่เดินออกจากกัน นั่นคือ trick ต้องรีบวิ่งให้บอมเบอร์เดียนไม่เดินออกจากกัน เนี่ยแบบนี้ เออ นี่แหละ ด่านนี้แหละคือตัวตัดสิน เราต้องฆ่าให้มันตายสองตัวก่อนที่เวลา stun จะหมด ไม่งั้นไม่ได้แหละ ทันไหมเนี่ยสามสิบแปดตัว ขอให้ทันเถอะวะ ขี้เกียจลงใหม่ <laughs> ขี้เกียจลงแก้ เออแต่เหมือนเขาจะเพิ่มรางวัลในการลงอันนี้ด้วยนะ เพิ่มรางวัลในการลงมดคันไฟด้วยนะ แต่ก่อนได้สองร้อยป่ะ สองร้อยหรือร้อยห้าสิบวะต่อเกมหนึ่งอ่ะ อันนี้เขาเพิ่มอ่ะ เพิ่มรางวัลให้ ไม่รู้ว่าเพิ่มเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอจบตาเดี๋ยวมาดูว่าเขาเพิ่มให้เท่าไหร่ เฮ้ยทันว่ะ ยังไงก็ทัน โอ้ทัน สบาย นี่ ไป ลุยถึงบอสแล้ว ก็ฆ่ามดพวกนี้ก่อน บอสนี่มีมดตัวเดียวก็ผ่านครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ย แล้วก็หลบ แค่นั้นเอง ตีแล้วก็หลบ ตีแล้วก็หลบ สำหรับบอส เพราะมันมีท่าโจมตีอยู่ท่าเดียวเนี่ย ปึ๊บ มีมดตัวเดียวก็ผ่าน <laughs> แต่จะนานหน่อยถ้ามดตัวเดียวอะ ปรับนี่ ตีแล้วก็หลบไปเรื่อยๆอย่างนี้จนกว่ามันจะตาย ปึ๊บ ผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสถ้ามันผ่าน ไอ้บอมเบอร์เดียนสองตัวสุดท้ายนั้นมาได้ คือยังไงก็ผ่านมาถึงมาถึงหัวหน้ามันอะ นี่ ไปฮะ หลบนะ ถ้าไม่หลบนี่ตายหมดเลยนะ มันฟันทีเนี่ยร่วงเลยนะ โอเค น่าจะตายแล้วครับ น่าจะตายแล้วแหละ เรียบร้อย อ่าได้ร้อยห้าสิบเหรอเท่าเดิมเหรอ อ๋อไม่ใช่ มันต้องกด buff ดิ มันต้องกดกด buff สิถึงจะได้เพิ่มอ่ะเออ buff ดอกไม้ถึงจะได้เพิ่มเว้ย ได้เพิ่มเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ะแต่เคยไปอ่านที่น้องปิกกี้อัปเดต patch มาอยู่ว่าถ้า buff มันจะมี buff ดอกไม้ที่ได้ เพิ่มอ่ะได้ไอ้นี่เพิ่มอ่ะ ได้ของรางวัลจากการลงมดคันไฟเพิ่มเออ โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการลงมดคันไฟครั้งแรกของปีนี้นะ ไม่ได้ลงนานก็เลยมาทดสอบฝีมือดูว่าจะยังลงได้ไหมต่อไปนี้ก็เดี๋ยวหาเวลาเข้ามาฟาร์ม แล้วก็ค่อยๆอัพตัวไปเรื่อยๆจะได้แบบมีคลิป ทำแบบดอกไม้ทำอะไรอย่างนี้เนาะเพราะดอกไม้มันต้องเลเวลสิบอ่ะมันถึงจะ มีดอกไม้อื่นให้เราเล่นอ่ะตอนนี้เลเวลแปดอยู่แล้วเลเวลสิบอ่ะมันก็แบบโอ้โหต้องใช้เท่าไหร่อ่ะขนาดเลเวลเลเวลแปด แปดไปเก้าอ่ะ ใช้หกหมื่นเรซิน หกพัน น้ำผึ้งแล้วก็สิบวันในการอัพอะโคตรนานน่าจะเป็นเดือนนะกว่าจะถึงเลเวลสิบเออโอเคคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ของ channel ถึงนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย